อำเภอเมืองนนทบุรี เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ติดต่อกับกรุงเทพมหานครและอำเภออื่น ๆ ของจังหวัดนนทบุรี โดยมีพื้นที่ประมาณ 77 ตารางกิโลเมตร มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ 358,786 คน แบ่งพื้นที่ออกเป็น 10 ตำบล 26 หมู่บ้าน 134 ชุมชน โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ 4 ตำบล 26 หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลบางกลาง ไทรม้า บางรักน้อย และบางไผ่ รวมจำนวนทั้งสิ้น 96 คน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 แห่ง ดังนี้ เทศบาลนครนนทบุรี เทศบาลเมืองบางกลาง เทศบาลเมืองไทรม้า เทศบาลเมืองบางศรีเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางรักน้อย สภาพสังคมเศรษฐกิจ ปัจจุบันอำเภอเมืองนนทบุรีมีการเจริญเติบโตของเมืองอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ส่วนใหญ่มีระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานครบถ้วน สภาพบ้านเรือนมีการกระจุกตัวหนาแน่น ประชากรมีอาชีพหลากหลาย สภาพสังคมมีลักษณะความเป็นสังคมเมืองค่อนข้างสูง แต่ในพื้นที่ยังคงมีลักษณะเป็นสังคมกึ่งเมือง ที่ประชาชนยังมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในพื้นที่ โดยเฉพาะประเพณีสำคัญทางศาสนา การสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น ทั้งนี้ภายใต้การพัฒนาเมืองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ที่ดินภายในพื้นที่มีราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เกษตรกรดั้งเดิมของอำเภอเมืองนนทบุรี ยังสามารถรักษาพื้นที่เกษตรกรรม โดยการทำสวนผลไม้ที่สำคัญเช่น ทุเรียน มะม่วง กระท้อน มังคุด เป็นต้น ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มีชื่อเสียง และมีมูลค่าสูงของจังหวัดนนทบุรี โดยปัจจุบันพื้นที่ทางการเกษตรจำนวน 2,829 ไร่ และเป็นความท้าทายที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จะต้องช่วยกันรักษาพื้นที่เกษตรเหล่านี้ ให้อยู่คู่กับชาวอำเภอเมืองนนทบุรีได้อย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับกลไกการขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่ ภายใต้การนำของนางสาววรรณี วุฒิฤทธากุล นายอำเภอเมืองนนทบุรี พร้อมด้วยปลัดอำเภอ ได้มุ่งเน้นการทำงานแบบสร้างความร่วมมือและบูรณาการกับทุกภาคส่วน ประกอบด้วย ส่วนราชการ ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัด สถานศึกษา ภาคเอกชน และประชาชน ในการขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากทุกหน่วยงานเป็นอย่างดี โดยมีผลการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ 1. การจัดระเบียบสังคมและการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองนนทบุรี ออกตรวจติดตามสถานบริการและสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องปรามให้สถานประกอบการดำเนินการภายใต้ระเบียบ กฎหมาย ไม่ให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด อาวุธปืน การค้ามนุษย์อย่างเด็ดขาด และได้ดำเนินการร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดนนทบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุมสถานประกอบการที่เปิดให้บริการเกินเวลาที่กำหนด การจับกุมลักลอบการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในแหล่งชุมชน ตามที่ได้รับร้องเรียนจากประชาชน เพื่อเป็นการตัดช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่ผิดกฎหมาย และบ่อนทำลายสุขภาพของประชาชน การออกตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชนเป็นประจำ โดยทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในช่วงปีที่ผ่านมา ได้มีการจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีผลการจับกุมดังนี้ ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองนนทบุรี ได้ออกตรวจติดตามสถานบริการ สถานประกอบการ แหล่งชุมชนจุดเสี่ยงต่างๆ เพื่อป้องปรามไม่ให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง การบำบัดรักษา จัดให้มีกระบวนการบำบัดโดยส่วนรวมของชุมชน CBTX ในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน โดยมีผู้ผ่านกระบวนการบำบัดจำนวน 241 ราย 3. การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองนนทบุรี สามารถไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบโดยมีข้อมูลหนี้รวมทั้งสิ้น 3,546,740 บาท จากจำนวนผู้ยื่นเข้ารับการไกล่เกลี่ยจำนวน 31 เรื่อง และปัจจุบันยังคงมีประชาชนมาร้องเรียนขอความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง 4. การส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ได้มุ่งเน้นสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับประชาชน ให้กู้ยืมเงินผ่านกองทุน เพื่อไม่ให้เกิดหนี้สิน และเปิดโอกาสให้กับผู้ที่จะต้องนำเงินไปสร้างอาชีพอย่างแท้จริง 5. การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนนทบุรี ทำหน้าที่เป็นแกนกลางในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ การซ่อมแซมบ้านให้กับกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อย การมอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียง การมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษา โดยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกปี 6. การดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่ เป็นแกนหลักในการดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะแหล่งน้ำลำคลอง ถนนหนทางให้มีความสะอาด สะดวก ปลอดภัยอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกัน โดยจัดให้มีกิจกรรมจิตอาสาในแต่ละพื้นที่อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานเพื่อมุ่งบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชน โดยอำเภอเมืองนนทบุรีทุกหน่วยงาน มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะขับเคลื่อนภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อเป้าหมายสำคัญคือ เมืองนนทบุรีน่าอยู่ ประชาชนมีความสุข ภายใต้สังคมที่เข้มแข็งปลอดภัยอย่างยั่งยืน